สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมื้อนี้มาร้านลาวจ้ะพี่น้องอยู่เมืองอีหยังนะ เมืองอีหยังนะจ๊ะนี่
Denver, Colorado.
เดนเวอร์อ๋อเดนเวอร์แล้วบ่เนี่ย
Yeah, Denver.
เดนเวอร์จ้ะพี่น้องโคโลราโดมาเบิ่งว่าเขาเจ้ามีหยังขายในมีทุกอย่างนะพี่น้องอาหารลาวอาหารไทย มาเบิ่งเลยจ้า มีทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะ โอ้ส้มโอบ่เนี่ย ส้มโอ บักกล้วย บักอื้อบักโอ้มีหมดทุกอย่างพี่น้องพุ่นน่ะ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งคร่าวๆเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นพวกอาหารแช่แข็ง ก็จะมีปลาทูปลานั่นปลานี่ อัน เกินอีหยังเกาะ จำซื้อบ่ได้เนี่ย เมืองพี่น้อง อาหารมีเมิดทุกอย่างมาเมืองนอกมานี่ก็บ่ต้องย้านอดนะพี่น้องหลายๆคนก็สิย้านอดหวดหนึ่งข้าวก็มีพุ่นน่ะ ผักแพรวผักสะแงะมีหมดพี่น้องผักไอ้ หอมปอกหอมเปรย์บัก หน่อไม้ นะพี่น้อง มีหมดเดี๋ยวพาไปเบิ่งปลาแดก ปลาแดกฟังนางพี่เด้อ ก็สิมาถ่ายแบบฟ้าวๆเด้อพี่น้องเพราะว่า ต้องฟ้าวกลับไปเฮ็ดงานนะพี่น้อง เลยช่วงเบรกเลยแวะมาร้านไทยมีปลาร้า ไม้สุนารีมัม นางฟ้านะพี่น้อง มีเมิดโอ้ใหม่เพิ่นมีอยู่สองแบบตัวนี้เนาะ นะพี่น้องร้านเรามีเมิดทุกอย่างบ่ต้องย้านอดผู้ใดว่ามาอเมริกาย้านอดนะพี่น้อง แจ่วบองก็มีเด้พี่น้อง เออ ข้าวนอกข้าวเหนียวมาม่าคือเอ็มรอกเอ็มร้อยนะพี่น้องมีหมดทุกอย่าง หัวโคก หมอแหกแต่กระโปะนะพี่น้องเอ็มดอกเอ็มร้อย นะพี่น้องคลิปนี้ก็มาสั้นๆซ้ำนี่ล่ะเพราะว่าข่อยจะ พาเข้าไปเฮ็ดงานแล้วก็จะไปอีกร้านลาวอีกร้านหนึ่งนะมันมีร้านลาวอยู่สองร้านนะพี่น้องเจ้าของร้านเพิ่นก็เป็นคนลาวนะพี่น้องอยู่นี่ โอ้ยมักอันนี้แห้งเด้อเนี่ย นี่พี่น้องนี่ข่อยมักกินอันนี้มันแซ่บ แล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำเลยมาสั้นๆนะคะมาบอกกันคลิปหน้านะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะไปแล้วค่ะ